สวัสดีครับ ช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินครับพี่น้องครับสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ วันนี้นายแม่สุภาพมาทำอะไรอยู่ข้างร้านต่อยครับพี่น้องครับเนี่ย
มื้อนี้เพิ่นมาปลงแม่เท่านี้ดิ
นั่งวาอยู่นะครับเนี่ย มาเบิ่งนะพี่น้องครับนี่ ร้านต่อยลาบก้อยครับพี่น้องแจ่วฮ้อนหม่ำเนื้อทุบ
ไม่อร่อยไม่เอา
หมูทุบแซ่บ ต้มแซ่บไม่อร่อยไม่เอาเงินเลย ป้าพี่น้องครับสูตรเด็ดสูตรเด็ดสูตรเด็ดครับพี่น้องครับนี่
แล้วก็เก็บ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับนี่ มา ตามมาเบิ่งครับข้างร้านต่อยนี่ข้างร้านต่อยข้างร้านต่อยครับ แม่ใต้แม่ไม่เฮ็ดหยังเนาะจะมองนี่ครับนี่มาเฮ็ดหยังเนาะ ผู้ใดสิเฮ็ดเฮือนใหม่บ่เนาะเฮ็ดหยังเนาะนะครับนี่ ป้า พื้นที่พื้นที่พื้นที่นี่ สวัสดีครับคุณนายแม่ครับผม สวัสดีคุณตาโรดด้วยนะครับผม
สวัสดีครับอยู่ดีมีแฮง
วันนี้คุณนายแม่มาทำอะไรตรงนี้ครับคุณนายแม่
โอ้ยสิเฮ็ดหม่อง
ปลูกบ้านปลูกเฮือนใหญ่เจ้าแม่ธรณีอาฮักรักษา
ค้าขาย
ค้าขาย อันนี้เป็นเช่าที่เขาแล้วครับนี่
ไม่
เจ้าของนี่ล่ะ
เจ้าของเอง
ที่ของคุณนายแม่ โอ้ ไม่ใช่ธรรมดาเลยคุณนายแม่มีที่อยู่กลางสี่แยกบ้านเพงเหมือนพี่น้องครับนี่
ให้ตามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีมื้อวันพุธแล้วก็สิมา ยับใหญ่ใส่สวยแม่ธรณีขอใหญ่
จ้าจ้าจ้า
เออ ลูกหลานสิเฮ็ดเทิบเฮ็ดหม่องค้าหม่องขายนี่ล่ะเป็นมื้อสันวันดี
โอ้เฮ็ดเทิบเฮ็ดเทิบแล้วก็เฮ็ดสิมองค้าขาย โอ้
เพิ่มเพิ่ม
มาโปรดติดตามว่าคุณนายแม่สิขายหยังเนาะคุณนายแม่ว่าสิค้าขาย
หยังล่ะบ่ทันได้ฮู้จักดอก
เฮ็ดเทิบไว้สะก่อน
เฮ็ดไว้ซะก่อน
มา เนี่ย
ให้มันเป็นลูก
นำทีมงานโดยคุณนายลำพันธ์ครับผมปาอำนาจนะครับเนี่ย
จ้าสวัสดีจ้า
ป้าไม่ได้เห็นตั้งนานเลยคุณนายลำพันธ์สวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยราศีออร่านะนี่
ครับ
เบิ้งเบิ้งครับเบิ้งผู้สาวกับเบิ้งผู้บ่าวครับเนี่ย
มิน
ป้าอำนาจก็รอครับพี่น้องครับเอาแว่นตาไปใส่แว่นตานะ นี่ครับตอนนี้กำลังทำพิธีครับพี่น้องครับ โอ้ เพิ่นมีที่อยู่อันนี่บ่ครับในสภาพป้าบ่เป็นธรรมดาครับพี่น้องครับเนี่ยราคาแพงนะนี่การขายเนี่ยมันติดถนนใหญ่นะครับที่บ้านแพงครับนี่ จวดจาดฟาดเบิ่มมานี่มีโครงการว่าสิเฮ็ดเทิบสิขายของครับพี่น้องครับ ตอนนี้นายสร้างก็มาแล้ว นายสร้างมาแล้ว เริ่มทำพิธีนะครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ จวดจาดฟาดบึ้มนะครับพี่น้อง เอากับบรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องครับวันนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับบ่มีไผมาหลายครับมื้อนี้ครับมีแต่คุณนายแม่กับป๋าอำนาจนี่แหละครับกับตาลวดกับทีมงานช่างครับมื้อนี้ครับ โอ้เสาจากต้นวะนี่ 1 2 3 4 5 5 1 2 3 4 5 5 4 20ป้าเสา20ต้นหมดตัวครับนี่ เพิ่นสิขายอิหยังโปรดติดตามนะพี่น้องครับนี่ เพิ่นสิเฮ็ดกิจกรรมหยังขายหยังครับนี่ น้องลีย่าน้องนีโน่ไปโรงเรียนแล้วบ่โอ้ไปโรงเรียนแล้ว อันนี้ก็ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ครับพี่น้องครับ เวลาเฮาสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านนี่ก็สิให้ ผู้เฒ่าผู้แก่ครับผู้เป็นนั่นพราหมณ์ครับ มาทำพิธีย้ายตายินก่อนครับ เพราะว่า
มานั่ง
มันเป็นสิ่งที่เร้นลับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้
จักดอก
ให้คุณตาโลดเนาะบ้านแพงนะครับ
อยู่นี่ใส่
มาทำพิธีให้ครับ
21ดอกเทิงอันนั้นล่ะ
เอา โอ้แน่นอนแต่ว่า คุณนายแม่เนี่ยมาลอยซื้อที่ไว้แต่โดดโลคุณนายแม่คือแน่นอนนะครับ
บ่ได้ร้อยดอก
จวดจาดฟาดบึ้มเลยครับนี่
ซื้อแล้วก็บ่ได้ร้อยดอก
นี่ <laughs> เอาไม่ได้ลอย
เดี๋ยวเลย
เสื้อเลย
ขายให้แต่โดนๆแต่ที่มันก็เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่หม่องนี้เป็นบวก
โอ้
นี่มันเป็นบวกเนี่ย มันเป็นบวกมีแต่หญ้ามีแต่ยูนล่ะ
เออ
บัดนี้เขาเจ้าก็เลยอยากขายให้ก็เลยขายซื้อไปซั่นละ
จักปีที่แล้วนะครับสิครับ
โอ้ยหลายปีแล้วบ่แม่นเป็น 10 ปี20 ปีเลย
ป้า20 ปีที่แล้ว โอ้คำให้สมัยซุมื้อหลายล้านนะครับซื้อบ่ได้เลยเนาะครับเนาะ แต่ก่อนเนี่ยคือสิบ่แพงนะครับแต่ก่อนเนี่ย10 ปี20 ปีที่แล้วนะครับเอาตอนนี้จะทำพิธีประมาณ9 โมง 9 โมงเช้า9 นาฬิกาครับพี่น้องครับจะทำพิธีครับพี่น้องครับเอาเคล็ดเอาโชคเอาลาภ เพื่อ เฮ็ดกิจกรรมในการให้ค้าขายรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองนะครับพี่น้องครับ นี่
ปั๊บโลด
ตามันก็เก่งนะพี่น้องเนาะโอ้ มีของเรียนใหม่อีกแล้วเนี่ย
ความดีจังวะ
ก้นมันบ่
เก่งมาแต่ไสวะ
อืม
กดอีกกดไหม
มีผู้ขาย
เออ
ขายอยู่ไส
ก็ขายสิได้ซื้อมาก
ยังมาขายอยู่ไสซั่น
บ่แม่นทางเนาะทางนี่ก็
ก็ฮู้ว่า จุดเทียนเจ้า
เอา
จุดเทียน จุดเทียน
เชิญท่านประธานจุดธูปเทียน ถวายเจ้าที่เจ้าทางครับพี่น้อง ลมพัดเนาะ มันอยู่กลางแจ้งไหม ดับแล้วคุณนายแม่ ไฟดับแล้ว
เดี๋ยวไฟดับ
เอามา
จุดไหม ขนาดเอา
ให้เราจุดนี่ผมจุดเลย
มันกลางแจ้งเนาะ อ้าว
เสียแล้ว เสียแผนแล้ว
อย่าบอกนะ
แก๊สหมดแล้ว
อย่าบอกว่ามันแก๊สที่นั่นอยู่
ถือบ่ถือจังหวะมันนะ มื้อสันวันดีครับมื้อนี้ครับ โอ้ย อากาศก็บ่ค่อยฮ้อนปานใดครับ แต่เช้าๆ คัน
ว่าเป็นที่นะ
อารันมานี่บ่ค่อยฮ้อนเด้อครับมื้อนี้ครับนี่ ท้องฟ้าเปิดครับพี่น้องครับ
ก็ถือว่าครอบครัว
โอ้ ในที่ก็สิมีต้นไม้อยู่สองต้นครับเนี่ย
ฮอดยามฮอดเวลาแล้ว ฮอดยามเวลาสันวันดีแล้ว
ว้าว มีมากินเปิดฝาของเขาบ่นี่
บ่เปิดดอก
เปิดแล้ว ได้แล้ว
เอา หลายอยู่ มันครบ มันครบไปนี่
ต้องใส่อีกด้วยค่ะ
มาจุดธูปบ่ อ้าว ทำพิธีแล้วพี่น้องครับ เริ่มแล้วนะครับพี่น้องครับ
เอาโฮมมาแม่ลูกตัว โฮมมา
เอาโฮม เอาโฮม
โฮม โฮม โฮมมาตั้งให้
คุณนายแม่แพ้แดดนะคุณนายแม่ โอ้ บรรยากาศเป็นตาขายดีอยู่นะครับ พี่น้อง เพราะว่าอยู่ติดถนน ถนนหลัก 208 ครับพี่น้องครับเนี่ย ถนนระหว่างทางไปโกสุมกับท่าพระครับพี่น้องครับ เออ บรรยากาศนี่ทำเล จวด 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 เดี๋ยวจะถามเบื้องต้นต่อไปครับว่าเพิ่นสิขายอิหยังครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เฮ็ดโครงหลังคาขึ้นก่อน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นะ แล้วเป็นแล้วนี่ล้มจากกลางไงมัน
เจ้าไม่รู้ทางให้คอยไหม
เอ้า ไม่ได้หาคลิปบ่
ถ่ายไปนั่นเลย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สาธุเด้อ
ถ่ายคลิปไปยัง
ผู้โคราญาโคลี เฒ่าพระศรีสังฆหา เฒ่าผู้อาจดังญา เฒ่าบุญสงฆ์คงพี่นางนาวธรณี สาธุเด้อแม่ธรณี เจ้าผู้ผมงามราชนอง แม่สถิตอยู่ห้องภูมิพื้นมนุษย์สา มื้อนี้โตผู้ข้าขอบอกกล่าวคำอัญเชิญบ่ล่วงเกินความเมตตาเฮ็ดนำของเขา ลูกเขาเอาผ้า
เอาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องสักนิดก่อนนะครับเด้อ เบิ่งแล้วมาแล้วอยู่ดีแน่สุขภาพ เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้คุณนายแม่สุภาพ ช่องครัวลำเพลินพี่น้องครับ สวัสดีครับ
แม่นความแม่นกายยกมือไหว้บอกกล่าว แม่นว่าย้ายไปหา